สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพินทองทาปัญญาสมบูรณ์
กับผมนายปริพัฒน์คำนวณบุญ
ดิฉันนางสาวศิริภักดิ์สง่าภักดิ์ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนท่าเรือ "นิตยานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วันนี้พวกเราแนะนำเมนูที่มีชื่อว่าน้ำพริกขมิ้นครับ
เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรก ล้างขมิ้นให้สะอาด เนื่องจากขมิ้นเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ใต้ดิน
ทุกคนครับ ทุกคนทราบกันไหมว่า ขมิ้นยังมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหาร และต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ เสริมภูมิคุ้มกัน และล้างพิษในร่างกาย นำปลาทูลงไปทอดให้มีสีเหลืองทอง กรอบ หอมน่ารับประทาน
คั่วกุ้งแห้งให้กลิ่นหอมๆ แต่อย่าลืมเปิดไฟอ่อนกันด้วยนะ ต่อมาคั่วหอมแดงและกระเทียมเพื่อให้มีกลิ่นหอมและลดกลิ่นฉุนได้ด้วยนะ
แกะปลาทูเตรียมไว้ แต่ขอบอกไว้เลยนะ เนื้อปลาทูน่ารับประทานสุดๆ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เรามาหุงข้าวรอกันเลย หืม หอมหอม เรามาเริ่มทำน้ำพริกกันเลย อันดับแรก ย่างกะปิ ต่อมาตำขมิ้นชัน ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อขมิ้นจะเนียนละเอียด ต่อด้วยพริกและกระเทียม โขลกเคล้าให้เข้ากัน ต่อมาตำหอมแดงและกะปิที่ย่างจนหอมให้เข้ากัน
ตามด้วยขมิ้นชัน ตำให้พอเข้ากัน ใส่กุ้งแห้งและเนื้อปลาทูแกะ ตำให้เนื้อละเอียดจนขึ้นฟู ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ มะนาว และน้ำปลา ตำให้เข้ากันดี
ต่อมาเรามาถึงขั้นตอนการผัด ใส่น้ำมันในกระทะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อน แล้วใส่น้ำพริกที่เราตำไว้ลงไปผัด ผัดให้มีสีเข้มและมีกลิ่นหอม เสร็จแล้วตักลงภาชนะ ต่อมาเตรียมเครื่องเคียงและเครื่องแหนม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมนูน้ำพริกขมิ้นครับ โดยมีเครื่องเคียงที่ทานคู่กันนะครับ คือผักต้มและผักสดครับ
โดยมีเครื่องแนมคือชะอมไข่ทอด หมูย่าง และหนังไก่ทอดค่ะ
ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆหอมน่ารับประทานค่ะ
ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ขอบคุณค่ะ